Peter เดนแมนขึ้นชกครั้งแรกในชีวิตทำคู่ชกดั้งหักมวยไทยโคพามาโผล่ไทยไฟท์ไม่ใช่ใครนี่ Peter เดนแมนขึ้นแท่นจอมยุทธที่ชื่อเสียงเรื่องการต่อยท้องมาแรงสุดๆในช่วงนี้เข้าทีแฟนคลับอยากให้ขึ้นสังเวียนชกจริงวันนี้วิ่งเอาไฟท์แรกของ Peter มาให้ดูโอ้โหต้องบอกว่าตอนนั้นยังละอ่อนเพราะนอนเพิ่งถ่ายละครเสร็จก็ละเหตุมาขึ้นเวทีต้องมาต่อยตีกับทีโบที่โตมาจากเบลเยียมแกไม่ปล่อยให้ Peter ได้เตรียมตัวระฆังดังขึ้นแกบึ้นๆเดินเข้าติดตัวเกาะติดคิดตัง Peter เลยหยุดยั้งด้วยการคว้าคอแล้วต่อโดยการตีเข่ามันกระเสาท้องต่อกรรมการบอกพอลากมาต่อยต่อกลางเวทีหลังจากนี้ก็แลกกันคนละที Peter มีแข้งทีโบกับตะแบงหมัดคืนทีเด็ด Peter คือยื่นหมัดแบบซูเปอร์แมนในช่วงแขนที่ยาวเหยียดผู้ชกเริ่มเครียดเพราะต่อยได้แค่เฉียดเฉียด Peter ชกละเอียดไม่อยากเสียดมาปะทะแต่ดอกนี้โดนจะจะเข้าเต็มดั้งฝรั่งหันหลังแล้วล้มลงพื้นนับยังไงก็ไม่ฟื้นเพราะจมูกหักเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าหนักจริงหลังจากนี้แกวิ่งมาชกอีก2ไฟแต่เป็นการเสมอไปทั้ง2หนปัจจุบันแกเป็นคนฝึกฝนเด็กๆที่อยากเรียนมวยคงไม่ได้หวนกลับคืนสังเวียนแล้วแต่ไม่แคล้วถ้าใครคิดถึงก็ไปท้าแกต่อยท้องได้